มันอยู่ตรงไหนอะทำไมครูไม่เห็น โอ้นี่ไงนี่เห็นแล้ว นี่ไงนี่ไง ลูกเปตองนี่นะครับ พีทจะมาเก็บลูกเปตองนะครับสองขวบแม่เอาวิ่งวิ่งวิ่งแล้วเร็วเร็ว
เห็น
อันนี้เปตอง โยนเปตองลอดกำแพงนะครับ มีความสามารถพิเศษกำลังจะไปเก็บ มาเล่นเปตองมันหยุดเปตอง เปตองลอดรูกำแพงเนี่ย เจ อันนี้เดวิด เจได้ไหมเจ โหดมากเลยอ่ะ
เราทดสอบทำได้ทุกอย่าง
โอ้ เจต้องรักมันมากๆนะ มันช่วยเจแล้วเนี่ย
เอาครูแล้วลูกมันอยู่ไหนผมจะหาเจอไหมนี่
เจไปชี้จุดดิ
ครูผมกลัวงูอ่ะ
งูเขียวระวังเลยนะ
เฮ้ยผมไม่
ของจริงนะ อ่าเข้ามา
ไป
มันอยู่ตรงไหนอ่ะ
มึงเข้าไป
ทำไมครูไม่เห็น
เจ้ามึงมันมีงูไหมอ่ะตรงนี้ป่ะบัวมาถ่ายตรงนี้เลยบัว
มันมันอยู่ตรงติดกำแพงครับมันเลยมองไม่เห็น
ไหน
ไอพีนั่นไร
โอ้นี่ไงนี่เห็นแล้ว นี่ไงนี่ไง ลูกเปตอง นี่นะครับ พีท จะมาเก็บลูกเปตองนะครับ
พี่ทอง
เจ สองขวบแม่เอาวิ่งวิ่งวิ่งแล้วเร็วเร็ว นี่นะครับกำแพงโรงเรียน สูงขนาดนี้ยังเอาลูกเปตองไม่อยู่